เราไปแลข้าวดีนะครับเมื่อแรกแต่ว่านี่นำเสนอกันไปรบแล้วกรณีที่นายสถานีรถไฟบ้านส้องช่วยคุณยายใช่ไหม
ค่ะ
นะครับแต่ว่านี่ท่านผู้ว่าก็ลงพื้นที่นะครับไปเจอแล้วนะพร้อมทางมอบประกาศนียบัตรนะครับชมเชยนายสถานีบ้านส้องที่ช่วยยายผู้นวกนี่แหละครับแล้วก็เสี้ยววินาทีจริงๆเลยที่ข้ามทางรถไฟครับ
อืม
โดยเมื่อแรกแต่ว่านะครับวันเที่ยงเนี่ยที่สถานีรถไฟบ้านส้อง ทางด้านก็นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมด้วยนายเจริญศักดิ์วงศ์สุวรรณนายอำเภอเวียงสะและคณะนะครับเดินทางไปมอบประกาศนียบัตรชมเชยนายธิติพงศ์พิริพลนะครับนายสถานีรถไฟบ้านร่องที่เข้าช่วยยิ่งสูงอายุที่พิการทางการได้ยินและก็เป็นใบกำลังเดินข้ามตัดหน้าขบวนรถไฟล่องใต้ขบวนแปดสิบห้ากรุงเทพอภิวัฒน์นครศรีธรรมราชที่กำลังเล่นเข้าเทียบชานชาลาบ้านร่องนะครับจนรถชีวิตจากการถูกรถไฟชนอย่างวุดวิดพร้อมทางตรวจดูสถานที่เกิดเหตุดังกล่าวด้วยทางนี้นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยครับน้องยิงออมเราเล่าไปทีแล้วน่าเกิดขึ้นเมื่อเวลา
ค่ะ
เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีของวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมาขณะที่นายธิติพงศ์นี่แหละครับปฏิบัติหน้าที่ยื่นให้อาณัติสัญญาณรถไฟผ่านเข้าเทียบชานชาลาจู่ๆเนี่ยไปเห็นนะ ยิ่งสูงวัยคนนึงเนี่ยกำลังก้มหน้าก้มตาเดินข้ามรางรถไฟไม่แลรถไฟเลยนะครับเป็นจังหวะที่ขบวนรถไฟกำลังเล่นมาอย่างรวดเร็วจึงตัดสินใจวิ่งกระโดดข้ามทางรถไฟนะและใช้มือกันตัวผู้หญิงดังกล่าวไว้ดันตัวลมลงนะครับลบขบวนรถไฟที่เล่นเฉียดชิวเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองครับ
อืม นั่นแหละค่ะคณะทีนายธิติพงศ์นายสถานีรถไฟบ้านส้องค่ะแกก็บอกว่าในฐานะนายสถานีรถไฟทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับรถไฟขบวนแปดสิบห้าที่มาจากกรุงเทพอภิวัฒน์กำลังจะเข้าสถานีค่ะแกก็บอกว่าเห็นยายคนนี้และกำลังเดินอีตัดนาขบวนรถไฟค่ะก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยเหลือได้วุดวิดค่ะซึ่งวินาทีนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะเพียงแค่ต้องการให้คุณยายเนี่ยรอดพ้นปลอดภัยจากการถูกรถไฟชนแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าถ้าไปช่วยตัวเองถูกชนกันนะคะทางด้านของนางแลกเกตแพทอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะอาชีพรับจ้างปอกเปลือกขิ้งอยู่ที่
อืม อืม อืม
ในลาดบานซองที่เวียงซานี่แหละค่ะก็ทำการสื่อสารผ่านหลามภาษามือกับคุณยายเนี่ยค่ะบอกว่าคุณยายเนี่ยเดินไปซื้อของกินนะคะก่อนที่จะกลับมาด้วยก็ข้ามทางรถไฟเนี่ยข้ามอยู่เป็นประจำแล้วและ
อืม อืม
แกว่าแกมองขว้ามองซ้ายดีแล้วนะไม่เห็นรถไฟก็เลยเดินข้ามไปค่ะไม่ทันได้แลและว่ามีรถไฟเนี่ยมาทางขว้าจนเจ้าหน้าที่มาช่วยไว้ดังกล่าวค่ะตนเองก็ขอบคุณแล้วก็มีการให้รางวัลนะให้ตังอะไรให้ด้วย
อืมจริงจริงเรามีภาพคุณยายด้วยนะ
อืม
อ่าแต่ว่าที่นักข่าวเนี่ยลงไปสัมภาษณ์คุณยายนะครับน้องยิ่งอมอ่าแล้วก็ท่านเนี่ยอย่างอุตส่าห์จะให้ตั้งอีกนะอ่าเลย
ให้เป็นเงินให้รางวัลตอบแทนนะได้พันนานแล้วนะคะ
ตอบแทนเราเนี่ยนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็มาเอาไหมแต่ถ้าเราเห็นในภาพเนี่ยวุดวิดจริงๆนะครับห้างนิดเดียวเองแหละชื่นชมน้องนายสถานีคนนี้นะครับตอนที่เอาตัวไปดันคุณยายเนี่ยใครอย่างมือไปซอดโอบลั่งไว้ด้วยเพื่อไม่ให้คุณยายล้มวัวควาดนะ
อ่า ค่ะ ไม่ไอลอมอืมนะคะ
นะครับอ่ะก็ชื่นชมนะครับนะและขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยลงไปทันทีเมื่อไรแต่ว่าครับ
ค่ะ ค่ะ